แล้วปายมีอีกชื่อหนึ่งด้วย
ชื่อว่าอะไรครับ
นุกจะชอบเรียกปายคนเดียวก็คือปายฟ้านะครับ
โอ้
คนอื่นไม่รู้คนอื่นไม่รู้จักนะผมหรอกผมจะเอิ้นด้วยปลายฟ้าปลายฟ้าเวลาอยู่ไกลกันปลายฟ้าแล้วปลายก็จะเข้ามาอ้อนเรานะครับผมถ้าเวลาเราเรียกปลายฟ้า ก็นี่แหละกระพอเธอเขินไงเธอเขินในเขาเลยเธอก็เลยบอกแบบนี้
โอ้ยเงียบ
ไม่ต้องไปทำไม่ต้องไปเห็นหัวแบบนั้น
อย่าพูดแบบนี้อีกสักครั้ง
แล้วเวลาอยู่กับเขาทำไมซบเขาดีจังเลยล่ะ
ซบตอนไหนอีก ตัวมันกุยนะ
อย่ายิ้มอย่ายิ้มรักเขาเหรอ พี่นุ๊กพูดจริงหรือเล่นน้องเชื่อเลยนี่จริงๆครับ
อ้ายคนคุยหัวเนี่ย
จริงๆนะครับแต่ว่าทีแรกนุ๊กก็ว่าจะจีบปายเล่นๆครับทีนี้ปายก็มาบอกนุ๊กว่าปายจริงจัง
มีจริงจังด้วยเหรอ
นุ๊กก็เลยฮะ
มีกูจริงจัง
จริงจังก็เลยต้องคบ
แย่แย่
ไปเขินเขาจริงเหรอ
กูเขินมากเลย แม่หน้าแดง
แฟนคลับ จะมาหาเขาได้หรือยัง
ว่าไป
ต้องมาเนี่ยเวลาอยู่ในไลฟ์สดก็ไม่ไปแล้วเวลาแชทคุยกัน